หวัดดีพี่หลวงขั่วลูกกอพี่หลวง โอ้ไฟก็จัง อืมดังจ้า ควันเลย น่านเป็นไงว่าได้นะ
อืม
เจ้า
คือ
คั่วกันน่านว่าไม่ได้กินเนี่ย
อ๋อ จะไม่น่า คือปลาทุก บอกแต่
โอ้นี่รวยหลอกกินกันยัง นี่ไม่ก่อนไม่ยังลงเลยยังลงเลยเลยทำเลยเลย ดังเลย
อ๋อก็ตั้มมันมันดังมันก็ดัง มันตั้มสูง เพราะว่าบริษัทจนเดือดโดนกับไม่ใช่
เออเดี๋ยว
มันเป็นแค่ม่วน ที่เจอไม่ม่วน
หืม
เป็นแค่ม่วนหวะโดนไม่ม่วน
นี่นะ คุณต้องได้กล้วยไหม
หมดเลย
น่ะ น่ะ ได้ไหม
ได้แต่ตอนนายทิ้งมันจะดี
ไหน
ติดกันนะ
เนี่ย
อ่ะ เออไม่ทิ้งมันเลย
อืม เริ่มเนี่ย ที่ตาอย่างเยอะ หนึ่งหนึ่งเยอะ ขึ้นได้เนี่ยพี่น้องเออ เริ่มกินได้แล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเออ ลูกกอห้านี่พี่น้อง ร้อนๆเลย อืม มันจริงพี่น้องลูกกอธรรมชาติ กินดีจริง